ทิ้งตัวทิ้ง อืมทิ้งไปทั้งตัวทิ้งเอง ไม่ก็ทิ้งไม่แหละเออ ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่แหละนะ อืม ไม่แบบไม่ใช่การเอาไม่อย่างเงี้ยมันจะได้ไล่ร่องรอยออกไล่ร่องรอยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้อย่างเนี้ยมันจะเป็นผลต่อสังสารวัฏไปด้วยทันทีนะเวลานั้นเราไปคลายช่วยหลุดช่วย ไปด้วยกัน นี่นั่นโน่น ไปทรงนี้ทรงหน่อยก็เรียบร้อยแล้วมึง ประโยชน์ตนก็ยังไม่ได้เลยอย่าว่าแต่ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็ยังไม่ได้เลยที่ทรงจิตอยู่เนี่ย จะทรงนิ่งทรงเฉยทรงธรรมดาอยู่ก็ตามทีเนี่ยประโยชน์ตนก็ยังไม่มีหาเลยเลยคือมันยังไม่คลายช่วยตัวเองเลยเอางี้ดีกว่ามันทรงอยู่ แล้วมันประโยชน์ท่านก็ไม่มีใหญ่ประโยชน์สังสารวัฏก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ไปไม่ได้ไปคลายช่วยสังสารวัฏเลย แต่นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันต้องพร้อมกันอยู่เรื่อยๆทุกอย่างพร้อมกันเรื่อยๆ ไม่ต้องมุ่งนี่แล้วก็ไม่ต้องมุ่งนั่นไม่ต้องมุ่งนอกไม่ต้องมุ่งในแต่ให้สรุปล้างพร้อมกัน เออ ไม่ก็ทิ้งไม่เองเลยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยทุกอย่าง ไม่ต้องมุ่งนอกไม่ต้องมุ่งใน ในตัวเองก็ไม่ต้องมุ่งข้างนอกก็ไม่ต้องไปมุ่งไม่ต้องเลือกนอกไม่ต้องเลือกใน ไม่ต้องเอาในไม่ต้องเอานอก เอ่อทุกอย่างก็แบบไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวมันก็ต้องตัวไม่เกี่ยวเอง ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยอ่ะนั่นแหละมันก็ไม่เอาทั้งนอกทั้งในไอ้อย่างเนี้ยประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเรียบร้อยแล้วแล้วมันคลายช่วยหลุดช่วยทั้งในตัวเองทั้งนอกตัวเองเรียบร้อยไปแล้ว พร้อมกันไปแล้วสรุปดีๆนะ อืม ถ้าสรุปไม่ดีเดี๋ยวจะสลบเรื่อยๆ อย่าไปสนใจยาดองยาดองอะไร พวกเธอมันไม่อยู่ในฐานะจะไปกินยาดอง <laughs> มันมันพวกเธอมันยังแพ้ตัวเองมันยังแพ้อยู่แพ้ตัวเองนะ อืม
เข้าใจไปกับเวียดนาม
ก่อนlúcขอหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อมา lúc ขอหลวงพ่อlúc như là chú Hoàng
อืม
lúc chú đang là gặp Việt Nam
อืม
สมควร
อืม
สอนอาจารย์คนเวียดนามมาใหม่
อืม
ขอหลวงพ่อให้อยู่กุฏกัน
อืมได้ <laughs> คุยกับพี่ชัยเรื่อยๆได้
Nói nói chuyện với lại
ได้
อาจารย์แก
คุยกันได้หลายคน
รู้
วัดอยู่แคนาดาครับอยู่ห้าปีครับ
อืม ใช้กรรม
แล้ว <coughs> พี่เหี่ยมก็ว่าจะขออนุญาตให้ในผมไปด้วย เขา
ไปทำอะไร ไปทำหาอะไร
ลำหลังลำหลัง
ไปทำหาอะไรนี่ถ้าไม่มีลูกกรงนี่ลงข้างล่างไปเรียบร้อย ยังไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องซ่านไปไหนหรอกเออ ไม่ดี ไม่เกี่ยวก็ทิ้งตัวไม่เกี่ยวเองนะลูกไม่ก็ไม่ทิ้งไม่แหละไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่แหละอืม ดอกบัวบานทิ้งบานบานทิ้ง อย่าไปเจริญตัวขันเนี่ยคัดท่าสี่ขันห้าเนี่ยอย่าไม่ใช่ไปปฏิบัติมัน ถ้าไปปฏิบัติมันก็กรรมซ้อนขันดิเออ ทุกอย่างมันจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองถ้าจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่มันจะไม่เกี่ยวกายไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งแล้วลูกนั่นแหละมันจะกลายเป็นว่างล้างเลยทีเนี้ย คลายช่วยหลุดช่วยแล้วเนี่ย แต่นั้นถ้ามันไม่มีกรรมตรงนี้หลงเหลืออยู่มันก็ไม่ได้ไปทำตัวทำใจให้ยุ่งยากหรอก ที่มันไปหลงทำตัวทำใจกันแบบนั้นแบบนี้ทำรู้ทำแบบแบบนี้มันนั้นเพราะมันมีกรรม มันยังเป็นวิบากกรรมอยู่ ยังกรรมขันอยู่ ยังกรรมตัวมันเองกรรมรู้กรรมเห็นอยู่ ถ้ามันไม่กรรมแล้วมันก็ ไปสิ จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันจากไม่ตัวไม่เองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปสิ อืมไม่กรรม จะไปอะไรกันนักหนาแล้ว ก็จากไม่ตัวไม่เองไปสิจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันสินั่นแหละไม่กรรมไม่กรรมซ้อนธรรม อืม นั่นแหละ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปสิทุกอย่างลูก จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปสิทุกอย่างนั่นแหละ คลายช่วยหลุดช่วยไปเลยไม่ใช่ไปเจริญมันไปเจริญมันก็กรรมนี่ กรรมในสติกรรมในสมาธิกรรมในศีลกรรมใน ภาวนากรรมในอะไร มันจะกรรมอยู่นั่น มันเป็นไอ้รุ่นหลังๆที่มันอุปโลกขึ้นมาสอนกันเอง องค์พุทธะไปดำรัสตัดที่ไหนก็จบตามจบตามจบตามและไอ้หาพวกนี้พวกนั้นไปสอนแล้วมันจบตามที่ไหนเล่า มีแต่ไปเสี่ยมเขาให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปเสี่ยมอยู่นั่น องค์พุทธะเสด็จไปไหนก็ไปจบให้จบให้มันก็เขาก็จบตามจบตามจบตาม ท่านไม่ได้ไปสอนให้ใครเป็นอะไรไม่ได้ไปเสี่ยมให้ใครเป็นอะไรเลย แต่รุ่นหลังมันไปเสี่ยมไงต้องอย่างนั้นต้องนี้ต้องมันก็ต้องอยู่นั่นทั้งต้องทั้งตั้งอยู่นั่นก็หนักก็ตึงอยู่นั่น นี่รุ่นหลังนี่เขาเริ่มปรุงแต่งขึ้นมาสอนกันเอง ด้วยความอยากด้วยความอยากด้วยความปรารถนาอะไร มันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้โดยตรง อืมมันเป็นเนื้อหาที่มันเริ่มต้นจากตัวหลงรู้ หลงรู้หลงเห็น หลงหลงเออ หลงสติหลงปัญญาหลงหลง หลงเจริญหลงมันเริ่มต้นในความหลงในรุ่นหลังๆมันไม่ได้แบบเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันเนี่ยมันก็มา เป็นระบบที่ไปเสี่ยมกันอยู่งั้นน่ะสอนเสี่ยมกันอยู่งั้นเนี่ยเป็นนั่นเป็นนี่เจริญนี่เจริญนั่นเอาโตเข้าไปเจริญมันเป็นตัวอะไรก็ตัณหาไง ตัณหาเข้าไปเจริญทั้งนั้นตัณหาเข้าไปปฏิบัติทั้งนั้น ก็บอกแล้วอนัตตาอนัตตาจะไปทำอะไรมันอีกแล้วก็ไม่ไปสิ ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปสิอนัตตาจะไปปฏิบัติมันเหรออนัตตา อนิจจังก็ตรัสรู้มาให้แล้วอนิจจังแล้วจะไปปฏิบัติอนิจจังเหรอ ตัวปฏิบัติมันเป็นตัณหาเออตัณหาก็อนิจจังในตัณหาตัวปฏิบัติก็อนิจจังในตัวปฏิบัติ ตกลงมันจะปฏิบัติเอาอะไร มันก็เลยไม่ตรัสรู้ หลงปฏิบัติไปนั่นแหละเป็นเพราะเป็นภูมิไปอยู่นั้น นี่ถ้ามันไม่มีวิบากกรรมตรงจุดนั้นมันก็ไม่เป็นแบบนั้นเออแต่ถ้ามันมีวิบากกรรมแบบนั้นมันก็ต้องไปแบบนั้นมันยังเป็นวิบากกรรมอยู่ ฟังเนื้อหาตรัสรู้ตรงก็เรียบร้อยเลยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับค่อยเริ่มค่อยจบ ทุกอย่างมันจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วเออมันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองอยู่แล้วทุกอย่าง มันจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วทุกอย่างเลย มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อนัตตาน่ะมันก็คือมันไม่ยึดโดยอนัตตาอยู่แล้วอนิจจังมันก็ไม่ยึดโดยอนิจจังอยู่แล้วทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วทุกอย่างเหมือนกันหมด มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อนัตตามันก็ไม่เอากันในอนัตตาอยู่แล้วอนิจจังมันก็ไม่เอากันในอนิจจังอยู่แล้ว อนิจจังมันก็ไม่ยึดกันในอนิจจังอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปทำอะไรอีก ไม่ต้องไปตรัสรู้ใหม่อีกท่านตรัสรู้ไว้ให้หมดแล้ว คุณก็ตามนั้นเลย ก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยจากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันจากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกัน เออ เท่านั้นแหละลูก มันไม่มีเยอะ นิดนึงก็ยังไม่ใช่เลยตรงนิดนึง แต่นิดนึงนะถ้าใช่ขึ้นมาก็เป็นเพราะเป็นภูมิเลยตอนนี้ เป็นกรรมเลย ทุกอย่างอะมันจากไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่เองอยู่แล้ว เออ ไอเราก็ไปหลงใช่หลงไม่ใช่กันที่หลังไงมันไปหลง อืม ทุกอย่างอะมันจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วเลยอนัตตาเนี่ยอนิจจังเนี่ย มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยมันไปหลงยึดหลงมายึดกันทีหลังไง มันไปสร้างรูปแบบขึ้นสร้างวิถีขึ้นไปยึดไปไม่ยึดกันที่หลังตามพิธีอุปโลก มันเหมือนกับมันเลยการตรัสรู้ขององค์พุทธะไปไง มันเลยเนื้อหาการตรัสรู้ของท่านไป มันเข้าไปสู่การเข้าไปเจริญเข้าไปสร้างสรรค์เข้าไปดำเนินการเข้าไปปฏิบัติการ มันเลยไง อืม อนัตตาเนี่ยมันก็คือ มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาอยู่แล้วนะมันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้วนี่อนัตตาทั้งหมดทุกอย่าง แม้แต่ตัวผู้เข้าไปปฏิบัติก็อนัตตาสิ่งถูกปฏิบัติก็อนัตตา ไอ้ตัวผู้เข้าไปเจริญเข้าไปบำเพ็ญเข้าไปเจริญก็อนิจจังไอ้สิ่งถูกเจริญก็อนิจจังเห็นไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเอาอนิจจังไปเจริญอนิจจังเอาอนัตตาไปปฏิบัติอนัตตามันเกิดอะไรขึ้นก็คือความหลง มันไม่ต้องแล้วไงลูกอืม ทุกอย่างมันจากไม่ยึดแม้กระทั่งมันไม่ยึดเองอยู่แล้ว อย่าไปหลงยึดหลงไม่ยึดใหม่อีก อย่าไปหลงยึดหลงไม่ยึดใหม่อีก ทุกอย่างมันจากไม่ละมันจากละแม้กระทั่งตัวละเอง มันจากละแม้กระทั่งตัวละเองอยู่แล้วทุกอย่างเนี่ย มันจากละตัวละเองละแม้กระทั่งตัวละเองอยู่แล้วทุกอย่าง มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้วทุกอย่าง เราอย่าไปหลงเอาหลงไม่เอาแบบไหนขึ้นมาใหม่ๆอีก อนุสติอยู่แค่นี้ ทุกอย่างมันก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองอยู่แล้วเราไม่ต้องไปคอยไม่เอาไปคอยเอาคอยไม่เอาแบบไหนขึ้นมาใหม่อีก อนุสติตัดไปเลย ตรงๆ เนี่ยว่าอนุสติแห่งการตัดตรงๆ แล้วไปเวียดนามจะไปทำหาอะไร
ครับไม่ไปทำ อยู่วัดเจอเด็กๆอยู่วัดนี่นาครับ
อืม
ทำทำของมันเหมือนทำ ทำเหมือนมันกุดนะครับ
มีก่อสร้าง
ไปทำหาอะไร
ให้คนเวียดนามวัดอะไรนะ
มันก็ทำของมันเองได้เออที่ไหนมันอยู่นกมันยังทำรังมันเองอยู่เลยน่ะ
ก่อสร้างให้วัด
นี่เขาเรียกว่าจะไป คือกรรมมันล้นทะลักมันจะไปใช้กรรมมัน เนาะ หรือว่ามัน ที่นี่มันกินเหล้าไม่สะดวก ไปอยู่เวียดนามแล้วมันกินสะดวก
ลูกก็สี่หลวงพ่อลูกก็ กำมากำเลนคาสิโนลูกทำเสียเยอะ
อืม โหสีไม่เป็นไรทุกอย่างก็โหสีไป ทุกอย่างก็โหสีไม่เป็นไรหรอก อยู่กับหลวงพ่อไม่เป็นไร ตัดล่อไปเอาโหสีไปนี่นั่นโน่นไหมมันนอกเหนือนั่นน่ะสิ่งที่มัน สรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้แล้วเนี่ยลูกไม่ต้องไปคิดว่ามันจะต้องถูกต้องผิดแบบไหนอีก ไม่ต้องไปแก้ไขตัวเองด้วยยิ่งแก้ก็ยิ่งผูก ก็ไม่ไปเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยตัดรอบไปเลย นะ อืมอยู่ที่เนี่ยมันยังมีผู้เตือนไงถ้าหยุดลำพังตัวเองเนี่ยตามใจตัวเอง มีใครเตือนหรอกตัวเองเตือนตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
<laughs> เป็นอย่างนั้น มันมีกรรมมาตั้งแต่อดีตไง ไปชวนเขากินเอาไว้เยอะอืมอย่างเงี้ยถึงเวลาก็ต้องมากินใช้กรรม ไปชวนเขากินเขาก็ไปกินกันเขาก็ไปติดกัน เมื่อเขาไปติดกันเพราะตัวเองเป็นตัวเริ่มสร้างเหตุเริ่มแนะนำเขาตีกลับหาตัวเองตัวเองก็ต้องมาติดมากินมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเราก็ต้องขอโหสิกรรมประเภทนั้นแหละอะไรที่ไปชวนเขาเสพของมึนเมาเอาไว้
ครับ
ไปพาเขาผลิตเองบ้างสมัยก่อนก็มีการต้มเหมือนต้มต้มเหล้าขึ้นมากินกันเองต้มเหล้า ผลิตเองสร้างเองทำเองชวนเขากินเขาเสพถึงเวลาตัวเองก็ต้องมารับกรรมวิบากมัน เข้าใจไหมลูก
ครับเข้าใจครับ
ไม่ว่าขอโหสีไปแล้วก็ฟังท่าน เดินเคลื่อนไหวโปรดไปเรื่อยๆสรุปเนื้อหาตัดสรู้ นุสติแห่งการตัดไปเรื่อยๆ นะ
ครับ
เออสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่พร้อมกันไปเลยทุกอย่างอยู่ตลอด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองอยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วทุกอย่าง นุสติแห่งการตัดเรื่อยๆหน่อย เราไปนึกถึงเรื่องอื่นเยอะคิดแต่เรื่องอย่างอื่นเยอะไปหมด ไอ้คิดที่มันตัดในความคิดเองเนี่ยมันไอ้นุสติที่มันตัดในตัวนุสติเองเนี่ยมันจะน้อยไง ไปนุสติอย่างอื่นเยอะนุสติไอ้ที่มันสร้างภพสร้างภูมิสร้างเงื่อนสร้างปมไปหน้าเรื่อยนึกไปหน้าเรื่อยเนี่ยมันเยอะมากเลยนั่นน่ะ ไอ้นุสติที่มันตัดในตัวนุสติเองน่ะมันน้อยไง เข้าใจไหมลูก
ครับเข้าใจครับ
อืม ที่พูดให้ฟังนี่ไม่ได้ห้ามเราก็อย่าไปแต่พูดให้ ให้ได้บทสรุป
ครับ
เออแค่ แค่สรุปให้ บางครั้งตัวเองมันก็บอกตัวเองไม่ได้อย่างนี้ พอบอกตัวเองไม่ได้ปั๊บเนี่ยทำอะไรก็ตามอำเภอใจตามใจตัวเองตลอด อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมลูก
แต่ผมสองไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปหรอก มันเป็นประโยชน์หายอะไร มันไปใช้กรรมมัน ถ้าเคยทำลายกันไว้เยอะก็ต้องมาสร้างให้เยอะๆอย่างเงี้ยสร้างช่วย ที่ไหนมันก็ทำกันเองได้หมดนกหนูปูปีก มันยังทำรังกันเองเลย นะตัวเอารังเล็กรังใหญ่ก็ขน อุปกรณ์ทำกันเอง <laughs> ปากเดียวเนี่ย คาบต้นหญ้าต้นไม้อยู่นั่นแหละเอาทำไป
Hai người chỗ sân ở đây
เออมันไม่ใช่ปัญหาอะไร
ở đây nhiều nhiều người làm không làm đây không làm.
<laughs> ดูอยู่ตรงไหนมันก็ทำกันเองมันก็อยู่กันได้หมดทำกันได้หมดแหละ เห็นทำกันดีมากเลย ฮะ พระเวียดนามทำกัน
อืมครับ
ลังใครลังท่านลังใครลังมัน
ครับ
เรือนใครเรือนมัน มันจัดช่วยตัวเองดี
ครับ ไม่ต้องจ้างช่าง
ไม่ต้องไปจ้างช่างที่ไหน
ที่มันเป็นกรรมที่มันผลักดันให้ต้องทำนู่นนี่นั่นมันเกิดจากวิบากที่เคยไปทำลายบ้านเป็นละ
วิบากที่มันไปเคยทำลายวัดวาศาสนามาแต่ยุคไหนหนไหนก็ไม่เยอะ ที่ที่อยู่ที่อาศัยที่พักสงฆ์ ที่พักของเหล่าบรรดาผู้บำเพ็ญผู้ปฏิบัติเนี่ยบางทีเราไปทำลายทิ้ง ในยุคไหนก็ไม่รู้เกิดมาแล้วก็ชอบสร้างชอบทำ <laughs> ทำคืน สร้างถวายคืน
บางทีไปไปลบไปลบไปอะไรเงี้ยก็ก็ไป ไป
เยอะหมดเลย สร้างวัดสร้างวาเต็มบ้านเต็มเมืองก็ในสมัยที่ทำศึกสงครามแล้วก็ไปทำลายวัดวาด้วย
ทำลายบ้านเมืองแล้ว ครับ
ไปทำลายวัด ที่เคารพนับถือของของบ้านเมืองนั้นๆด้วยอย่างเงี้ยไปเผาไปทำลายเขา
ครับ
เกิดมาก็ต้องมาใช้กรรมสร้างอยู่ในวัดสร้างวัดนี้ไม่จบสร้างวัดใหม่อีกสร้างอีกสร้างจนกว่ามันจะหมดกรรม สร้างคืนสร้างคืนสร้างให้หลังจากที่ไปทำลายแล้วจนกว่ามันจะหมดกรรม สร้างไป บางทีมันก็เกินอาศัย บางทีบางทีมันก็เกินอาศัย อืมนะ
Có cái người ta.
เป็นประมาณนั้น
แต่สิ่งเหล่านี้มันก็จำเป็นต้องทำให้อยู่อาศัยหรือเปล่า
ก็คำว่าแค่อาศัยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็ทำให้ แค่อาศัย แต่ระหว่างที่ทำให้แค่อาศัยเนี่ยมันก็ยังมีไอ้หนี้กรรมบางอย่างที่เคยทำลายไว้ ก็จะทำให้กันไปเรื่อยๆ
ออกในรูปแบบลักษณะหมกมุ่นมากกว่า
หมกมุ่นมันจะหมกมุ่นอย่างเดียวเลยมันทำเกินใช้ก็ทำเกินอาศัยนี่ก็ทำใช้กรรม
ไม่ได้เป็น ไม่ได้แบบเสียสละ ฟุ้งซ่านประมาณว่าฟุ้งซ่านหมกมุ่นอะไรประมาณ
แต่ถ้ามันทำพอได้แค่อาศัยเนี่ยมันก็คือแค่อาศัยอันนี้มันไม่มันก็ไม่จัดว่ามันเป็นเป็นเป็นกรรมอะไรมากมาย
ครับ ก็ทำแล้วแล้วไปอย่างเงี้ย
ทำแล้วแล้วไป
เหมือนพ่อก็ทำกับผมอยู่พ่อก็ทำแล้วแล้วไป
แต่ถ้าว่ามันหมกมุ่นในการกระทำมากนี่นั่นโน่นอะไรจริงจังมากนี่ก็เรื่องมันใช้กรรมมันส่วนหนึ่งมันเป็นการทำใช้กรรม
ครับ
ไปด้วย มันจะมันจะเป็นสิ่งที่มันเกินเกินคำว่าแค่อาศัยไปสักหน่อย
ครับ แต่ทำในลักษณะที่เกื้อกูลเสียสละก็อีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับพ่อ
อืม
ที่แล้วแล้วไป
ไอ้ทำเกื้อกูลเสียสละก็เหมือนกันก็ใช้นี่ใช้กรรมเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นอรหันต์ นั่งนอนอยู่ตามโคนไม้ นั่งพักนั่งอะไรไม่ได้ไปยึดติดกับที่อยู่ที่อาศัยอะไรหรอก อืม เดี๋ยวจะมีแบบอย่างออกมาให้เห็นที่เขาหมดกรรมแล้วอ่ะ <laughs> ขนาดอรหันต์บางองค์ยังไม่หมดกรรมก็ยังไปสร้างเห็นไหมที่อชันตาโลล่าไปแกะสลักเป็นรูปวิหารรูป ที่ห้องกรรมฐานที่พักที่อาศัยเข้าไปในภูเขาเจาะภูเขาเลยหินเลยเจาะเข้าไปเลย นั่นท่านก็สร้างใช้กรรมเหมือนกันก็เป็นอรหันต์นะ
ครับ
พระอรหันต์นำหมู่คณะ ท่านก็บอกว่ามันก็กรรมที่มันยังตกค้างอยู่ถ้าเคยทำลายวัดวาศาสนามาก่อน ต่อให้เป็นอรหันต์แล้วมันก็ยังมีเศษกรรมตัวนี้ต้องใช้อยู่
ท่านก็ยังรู้เหมือนกัน
อืมท่านก็รู้ไงไม่ใช่ไม่รู้ ก็เกิดดำริขึ้นเองนะเจาะภูเขาขึ้นมาเป็นรูปเจดีย์รูปสถูปนี่นั่นรูปองค์พุทธมหาโพธิสัตว์ เป็นที่พักที่อาศัยบ้าง
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ชันตาโลล่าอินเดีย ที่อินเดีย
แล้วในในขณะที่เราใช้กรรมในการก่อสร้างพอสร้างเสร็จแล้วมีคนมาอยู่มาอาศัยมาใช้ประโยชน์อะไรต่างๆสำเร็จประโยชน์แล้วกรรมตรงนั้นมันจะ เริ่ม ออกไป
มันจะหมดไปเองหมดไปเรื่อยๆ ใช้แล้วมันก็แล้วไปวิบาก
Ừ, hỏi gì không hỏi đi.
ให้อยู่ไปแง่ลูก
คนนี้ไปคนเนี้ยซือเวงเนี่ยไปเรียนจีนเจ็ดปีพูดภาษาจีนเก่งมาก
อืม
เรียนจบมาบวช <laughs> ไม่ทำงานเลย
ก็เดี๋ยวก็ได้ทำงานแล้ว ที่ลูกรู้ภาษาจีนมาอย่างเงี้ยมันดีแล้ว นะ หลวงพ่อไปเปิดประเทศจีนเนี่ยรู้ไหมผู้มีที่วาสนาเยอะมากเออ ผู้โปรดสัตว์อ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็ได้สัมพันธ์กัน ได้คุยกัน ลูกเองก็ไม่ได้เกิดที่ไหนอ่ะ เวียดนาม
เวียดนาม
เออมันไม่ได้เกิดที่เวียดนามทุกชาตินะบางทีมันก็เกิดที่จีนด้วย เข้าใจไหมลูกมันโลกนี้มันก็ใบเดียวกันหมด
Ý là sinh là đúng là không có phải là sinh ở Việt Nam nhưng mà là sinh ở Việt Nam, sinh ra ở Trung Quốc à.
อืม ดังนั้น มันเธอก็มีบารมีสัมพันธ์กันทุกที่แหละลูก สิ่งที่ที่ศึกษาไว้เดี๋ยวมันจะได้ใช้นะ ในอนาคต
Nó có bờ là mặt nhập tác theo.
ภาษาจีน
你你知道中文好，龙婆说好，
อืม
你你
เดี๋ยวจะได้ใช้
你可以帮助他
เดี๋ยวสรุปสัจธรรมดีๆก่อน
说。
讲中文的时候。
อืมเดี๋ยวจะได้เป็นสื่อเดี๋ยวสรุปเนื้อหาตรัสรู้ไปเรื่อยๆดีๆก่อน
中文
โปรดสัตว์โลกเดี๋ยว
Để học tiếng Thái đã.
สังจุธาปุสัตบานเฟือก
บ้านเพื่อนอ่ะเดี๋ยวสรุปเนื้อหาตรัสรู้ไปเรื่อยๆ
ทิ้งทิ้งหลวงพ่อ
听听一下。
ทิ้งหลวงพ่อ
อืมเป็นอย่างนี้
ฟังฟังหลวงพ่อหลวงพ่อฟัง
ฟังไปแปลๆไป ที่นี่คนจีนเยอะ ที่เขาสว่างไสวมันก็เยอะด้วยคนจีน
这里很多中国人，这里
อืม
很多中国人。
ที่เป็นโพธิสัตว์ก็มี อยู่ร่วมกันที่เนี่ยเยอะ ที่นี่ต่อไปก็เป็นจุดรวมหมด ทุกหมู่ทุกเหล่านานาชาติ แล้วก็ผู้มีอธิวาสนาท่านมารวมๆกันนะ
แล้วก็คุยแล้วก็สอนผมคุย พูด
จิตเนี่ยเปิดเรื่อยๆโสเหี่ยวปุต้นปุต้นโสเหี่ยวอืมโอ้ดอกดอกบัวบานดี